สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมาขายID นะครับ เกม HoN นะครับ Hero of New Earth แล้วก็ผมจะมาให้ทุกคนดูไอเทมทั้งหมดที่มีก่อนนะครับ ก็ นี่เป็นหน้าอะไรไอคอนนะครับ หน้าไอคอนก่อน แล้วก็ดู announcer นะครับ announcer มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 เสียงนะครับ มีเสียงแร่ๆเยอะอยู่นะครับ ครับดูกันเองเลยนะครับ โอเค ไปที่โคเรียต่อนะครับ นกส่งของ มีไม่เยอะนะครับ มี อยู่7นะครับ นก7เฮ้ย นกอะไร8 9 11 11 ตัวนะครับ โอเค ไปดูยุยุเลยนะครับ ยุยุก็มีไม่ค่อยเยอะครับ มีอันนี้เนาะ โอเค ไปดูหว่าต่อนะครับ เยอะส่วนใหญ่จะเป็นอวตารกับannouncer นะครับ ที่แบบมีแร่ๆเยอะด้วยนะครับ นี่ไอเทมอัปเกรดนะครับ ก็ไม่ค่อยมีนะครับ โอเค เราไปดู อวตารนะครับ
Come in, come in.
ฮีโร่อวตารนะครับ แล้วนะครับแป๊บนึง ซื้อแล้ว โอเค มีถึง 93 หน้าเลยนะครับ ก็ไล่ดูไปเนาะ ราคานี้ก็จะให้เสนอมานะครับกับ ID นี้ ผมจะพิจารณาอีกทีนะครับว่าจะขายไหมในราคาที่คุณเสนอมานะครับ เดี๋ยวนะ ซื้อแล้ว คลิกถูกหรือเปล่าเนี่ย ทำไมผมรู้สึกไม่ค่อยคุ้นหน้าไอ้พวกนี้เลย นะครับสักครู่นะครับ ว่าผมติ๊กผิดนะครับตัวหนึ่ง อ๋อต้องติ๊กอวตารที่ซื้อแล้วนะครับ <laughs> ไปกดผิดนะครับตอนแรก โอเคครับกลับมาดูหน้าแรกใหม่นะครับ ว่าทำไมหน้าไม่คุ้นเลย อยู่39หน้านะครับ ใหม่นะครับ หน้าหนึ่งก็มีประมาณกี่ตัว10ตัว10คูณหน้าก็390กว่าตัวนะครับ เจ็ดกว่าตัวสิ390ตัวแล้ว ค่อยๆดูไป อวตารแรๆสมัยก่อนเยอะมากนะครับ พอมาถึงยุคที่เรียกว่ายุค ที่ว่าอะไรนะที่แบบเริ่มมีการอัปเกรดพวกโค้งพวกคีป่าอะไรเงี้ย ช่วงนั้นผมก็ไม่ได้เติมละ เติมแต่แบบยุคก่อนๆนะครับ ก็จะมีแต่อวตารแรๆในยุคสมัยก่อนนะครับ เสนอราคามาเลยนะครับ เดี๋ยวจะพิจารณาอีกทีเดี๋ยวผมจะให้ Facebook ส่วนตัวแล้วก็ แฟนเฟซอะไรนะ เพจนะครับเพจ Facebook แล้วเดี๋ยวให้บัญชีธนาคารไว้ด้านใต้ลิงก์นะ ก็เบอร์โทรเลย จะพยายามกดให้ช้าที่สุดนะครับจะได้เห็น อวตารครบนะครับ แล้วก็ ID นี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับคือ normal กับ CM นี้จะเป็น 1,900 ทั้งคู่นะครับ เป็น เรียกอะไร เป็นเลเวลที่สูงนะครับเป็น R ที่สูง ถ้าไม่มีปรับเป็นอะไรนะ ไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นแบบนาน7วันอะไรเงี้ย มันจะถูกปรับเป็น 1,900 ใช่ไหมครับถ้าไม่ได้เล่นแบบประมาณ7วันอะไรเงี้ย ดีนี้ก็คงจะ MMR 2,000 CM อยู่นะครับ ไอ เซต MR อะไรก็ไม่รู้เหลือ 1,900 อะไรนะ จบเลยครับผมแต้ม 2,000 ผม ก็เลยคิดว่าเอาไว้ที่ 1,900 ก็พอนะครับ ก็ไม่เล่นละ เดี๋ยวเพิ่มความเร็วกดขึ้นนะครับ ถ้าดูไม่ทันก็กด stop ดูก็ได้นะครับ แต่ละหน้าแต่ละหน้า โอเคครับเท่านี้นะครับ แล้วก็ไปดูที่แต้มผมนะครับ แต้ม ไหนวะ
See you again soon.
matchmaking นะครับ 1,900 1,900 normal นะครับ 1,900 CM แล้วก็ซีซั่นนี้ก็ เล่นไปอยู่ 2 3 4 ตานี่แหละครับ แพ้เยอะอยู่ <laughs> เจอแต่โหดๆก็ราคาก็เสนอมานะครับ เดี๋ยวผมจะ พิจารณาราคาที่เสนอมาอีกทีว่าจะขายไม่ขายนะครับ ก็เท่านี้นะครับ โอเคก็ขอบคุณครับ